ฉันเห็นท้องฟ้าที่มันกว้างใหญ่ ไกลออกไปฉันยังอยากรู้ มีแค่เมฆบอกหรือไม่ใช่คำตอบต้องออกไปนอกกรอบไปให้สุดขอบฟ้าแล้วฉันก็เดินไปตามเส้นทางนั้นฉันก็ได้เจอคำตอบดังใจแต่มันไม่ได้มีเพียงทางเส้นเดียวนั้นทางหนึ่งทางอาจพาไปไกลคำหนึ่งคำอาจพาไปไกล ทางหนึ่งทางอาจพาไปไกลแสนไกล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 
สวัสดีครับ การตามล่าพลอยเมืองจันทร์อัญมณีสุดขอบฟ้าเดินทางมาถึงปลายทางแล้วนะครับ ในสัปดาห์นี้เป็นตอนจบแล้วครับ ตอนนี้เราได้พลอยจากประเทศมาดากัสการ์มาแล้วนะครับ และบรรดาพลอยเหล่านั้นก็กำลังจะเดินทางไปสู่มือช่างเจียระไนพลอย ฝีมือชั้นเยี่ยมที่จังหวัดจันทบุรี เราคงจะได้เห็นกันแล้วนะครับ ในสัปดาห์นี้ว่าหินสีที่อาจจะดูไร้ค่าในสายตาของคนบางคน กลายเป็นพลอยน้ำงามได้อย่างไรบ้าง ติดตามการตามล่าพลอยเมืองจันทร์อัญมณีสุดขอบฟ้า เป็นตอนจบในกบนอกกะลาคืนวันนี้ครับ
ตอนนี้การเดินทางเพื่อตามหาพลอยจันทร์ก็มาถึงโค้งสุดท้ายใกล้จะถึงปลายทางแล้วนะคะ หลังจากที่เราเริ่มต้นกันที่ถนนศรีจันทร์ก็ได้รู้จักกับวงการธุรกิจค้าขายพลอย เห็นถึงความเป็นศูนย์กลางอัญมณีโลกค่ะ ที่จันทบุรีเราได้เข้าไปถึงการขุดหาพลอยที่เหมืองบางกะจะ และหลังจากการพูดคุยกับพ่อค้าพลอยนะคะ ก็ทำให้กบนอกกะลาต้องกระโดดไปไกลถึงอีกซีกโลกนึงเลยค่ะ เพื่อตามหาแหล่งกำเนิดพลอย ที่พ่อค้าพลอยบอกว่ามีพลอยมากที่สุดในโลก นั่นคือเกาะมาดากัสการ์ทวีปแอฟริกาค่ะ ที่มาดากัสการ์นะคะ ปราสาทและด้าก็ได้เดินทางลงใต้ไปตามทางหลวงหมายเลขเจ็ดค่ะ มุ่งสู่เมืองอิละกากะ เมืองเล็กๆริมทางที่มีเงินสะพัดมหาศาล เมืองที่มีคนไทยอยู่มากที่สุดค่ะ ในทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ไพศาลของอิลากากะเต็มไปด้วยหลุมขุดพลอย ที่ชาวพื้นเมืองสามารถจับจองทรัพย์ในดินได้ในทุกๆที่ที่มีสายแร่ของพลอยค่ะ จากพลอยที่ขุดพบใต้ดินก็ถูกส่งผ่านให้กับพ่อค้าคนกลางซึ่งเป็นคนพื้นเมืองนะคะ และจากพ่อค้าคนกลาง พลอยก็ได้ถูกขายให้ถึงมือพ่อค้าชาวไทยค่ะ และจากนี้พลอยกำลังเตรียมตัวเพื่อเดินทางไกลข้ามทวีปกลับมายังเมืองไทยแล้วค่ะ
ตอนนี้จะเอาออกเรายังไงใส่ถุงเอาออกไปเลยหรือต้องไปผ่านขั้นตอนอะไรอีก
อืมเสียภาษี เขาจะไปตีราคาเสียภาษีว่าไซส์พวกนี้น้ำหนักเท่าไหร่คิดยังไงอะไรอย่างนี้เขาจะมีราคากำหนดออกมา
พลอยจะถูกนำมาแยกสีก่อนนะคะ จากนั้นก็นำมาแยกขนาดค่ะ โดยการใช้เครื่องร่อนที่เป็นขันเจาะรูใบนี้ค่ะ เมื่อพลอยได้ขนาดใกล้เคียงกันแล้วนะคะ ก็นำมาชั่งน้ำหนักแล้วก็บรรจุใส่ถุงพลาสติกค่ะ โดยที่ถุงจะระบุน้ำหนักของพลอยไว้ด้วย จากนั้นก็เข้าสู่ขั้นตอนในการเตรียมนำพลอยออกนอกประเทศค่ะ
แล้วฉันก็เดินไปตามเส้นทางนั้น ฉันก็ได้เจอคำตอบดังใจ แต่มันไม่ได้มีเพียงคำตอบเดียวนั้น
จากอีลากาก้านะครับเราตามพ่อค้าพลอยนำพลอยนั่งเครื่องบินมายังเมืองหลวงอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ เพราะว่าขั้นตอนก่อนที่จะเอาพลอยออกนอกประเทศได้เนี่ยเขาจะต้องมีขั้นตอนที่ผ่านกระบวนการทางราชการนะคะ
อืม
เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาจะต้องทำยังไงบ้าง กว่าที่พลอยจากมาดากัสการ์จะเดินทางไปถึงเมืองไทยค่ะ
กว่าที่จะออกนอกประเทศได้นะครับ
ค่ะ
เราซื้อพลอยมาแล้วเรายังเอาออกนอกประเทศไม่ได้ต้องพามาที่นี่ก่อนนะครับ
Okay.
ครับ
ค่ะ
อืม
เพื่อมาซีล
Ah,
ซีนพลอย
ให้ถูกต้องตามกฎหมาย
อ๋อ ค่ะ
now ah,
ซีนนี่คืออะไรครับ
okay.
คือการพันตรา
อืม
ว่าได้ตรวจสอบราคาเรียบร้อยแล้ว
Mety iaby a.
พลอยนี่เสียภาษีเรียบร้อยแล้ว
อืม
ค่ะ
อ่า
Sapphire, sapphire, blue sapphire.
วิธีการคิดภาษีของพลอยนั้นก็จะมีการคำนวณหลายๆอย่างรวมกันนะครับ มีการคำนวณตั้งแต่คุณภาพของพลอยว่าเป็นพลอยน้ำงามหรือเปล่า มีการคำนวณน้ำหนัก แล้วก็คำนวณถึงสีด้วย ถ้าหากว่าพลอยดีเม็ดใหญ่ก็จะต้องเสียภาษีมาก เมื่อผ่านการตรวจแล้วนะครับ จึงนำพลอยเหล่านั้นมาใส่ลงในกล่อง และจัดการติดเทปกาวอย่างแน่นหนา มัดเชือก ตีตรา แล้วก็ติดคลั่งลงไปด้วยนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้มีการเปลี่ยนแปลงพลอยระหว่างทาง เสร็จนี่แล้วเราเสร็จหรือยังครับ
ยังครับ
ยังอีกนะครับ
เหรอคะ
ต้องไปให้ศุลกากรเขาตีตาเพิ่มอีกทีเพื่อรับรองว่าพลอยนี้จะไม่มีการตัดหรือว่าแกะอะไรเพิ่มแน่นอน
อ๋อ
เมื่อมาถึงมือเจ้าหน้าที่ศุลกากรนะคะ ก็จัดการซีลกล่องพลอยอีกชั้นด้วยลวดค่ะ เพื่อเป็นการรับประกันว่าผ่านการตรวจสอบจากเจ้าหน้าที่เรียบร้อย สามารถเดินทางออกนอกประเทศได้อย่างถูกกฎหมายค่ะ
Tomorrow morning flight Madagascar. <laughs>
เห็นฉันเห็นว่ามันกว้างใหญ่ ทำยังไงฉันจึงจะรู้ใครเขาก็พูดกันฉันก็ฟังอยู่ไม่คิดแค่เฝ้าดูต้องรู้ว่ามันเป็นเช่นไร ฉันเห็นท้องฟ้าที่มันกว้างใหญ่ ไกลออกไปฉันยังอยากรู้มีแค่เมฆหมอกหรือไม่ใช่คำตอบต้องออกไปนอกกรอบไปให้สุดขอบฟ้าไกล
พบกบตัวใหม่ในกบนอกกะลา ตุลาคมนี้
ความลับของคำตอบคือคำถามต่อไป